สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีพาคุณผู้ชมมาเที่ยวนอกสถานที่อีกแล้วนะครับวันนี้เรานัดแขกรับเชิญคนที่สองนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วแขกรับเชิญคนแรกเราเนี่ยเป็นทีมรับทราบโปรดักชั่นไปคุยกับพี่จอร์จพี่อิดมานะครับโอ้สนุกสนานมากมายว่างาน creator วิดีโอหรือว่างานกราฟิกที่ทางรับทราบโปรดักชั่นเนี่ยเขาใช้งานเนี่ยนะครับเขามีต้องใช้ AI ไหมเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จได้ดียิ่งขึ้นและถ้าคุณอยากจะ run AI ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกคุณต้อง run ด้วย NVIDIA GPU ครับอย่าง NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับวันนี้เป็นแขกรับเชิญท่านที่สองแล้วนะครับก็ยังคงอยู่กับเรื่องของการใช้งาน AI วันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมเล็กน้อยอุ้ยรับรองใครที่สนใจเรื่องนี้อยู่นะครับสนุกแน่นอนแต่ก่อนเราจะไปเจอแขกรับเชิญคนที่สองนะครับเราต้องไปเฉลยคำถามที่เราถามไว้เมื่อตอนที่หนึ่งตอนที่แล้วนะครับว่ามีแฟน NVIDIA ท่านใดบ้างนะครับที่นำเอาเทคโนโลยีของ NVIDIA GPU นะครับไปใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรบ้างเราได้คัดสรรคำตอบมาแล้วนะครับและผู้ที่โชคดีได้รับของรางวัลเป็นจอมอนิเตอร์ เอ็ม เอส ไอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วมูลค่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจำนวนสองรางวัลท่านแรกคุณพันสวุฒิผู้เจริญท่านที่สองคุณสุปกรณ์วีรกิจมั่นคงแสดงความยินดีด้วยครับวิธีการที่คุณผู้ชมร่วมสนุกกับ อี พี ไหนก็ตามแต่ในแต่ละตอนนะครับคุณผู้ชมสามารถตามเข้าไปดูหลังจากนั้นสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้นะครับเราจะคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีและประกาศว่าท่านใดจะเป็นผู้ที่ได้รับของรางวัลอยู่ในคลิปนั้นเลยครับคลิปหนึ่งนะฮะก็จะเป็นคอมเมนต์ปักพินไว้ด้านบนสุดว่าผู้โชคดีคือใครคลิปสองคือใครคลิปสามคือใครคลิปสี่คือใครแบบนี้เลยนะครับติดตามได้ทุกสัปดาห์ครับ อี พี สอง นี้นะครับแขกรับเชิญของเราก็คือคุณหมีไลฟ์โค้ดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นเกียรติมากเลย
โอ้โห
มารายการ
ยินดีที่ได้เจอกันครับนะฮะ
ครับยินดีมากครับ
อันดับแรกถามก่อนเลยว่า
ครับ
หมีไลฟ์โค้ดเนี่ยคือชื่อเล่นชื่อคุณหมีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็คำว่าไลฟ์โค้ดนี่ live คือ L I V E
ใช่ใช่
แล้วก็โค้ด
ใช่เขียนโค้ด
เขียนโค้ดสดๆอ่าคำว่าหมีไลฟ์โค้ดเนี่ยก็แปลว่าคุณหมีชอบเขียนโค้ดสดๆ
ใช่ครับ เขียนสดๆเลยใช่ หมีชอบเขียนโค้ดสดๆเลยถูกต้องครับ
ตอนแรกผมผมฟังแต่ชื่อยังไม่ได้อ่านในหน้าเพจจริงๆเนี่ยผมนึกว่าเป็นแบบ
ครับ
life coaching
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ได้เป็นแบบนั้นครับไม่กล้าเป็นด้วยครับ
ไม่กล้าเป็นใช่ไหมฮะ
ครับกลัวครับ
ไม่กล้าเป็นนะฮะชื่อจริงนามสกุลจริงชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับชื่อการยงศิริวิทย์ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยรังสิตครับ
อ๋อ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยคำว่าหมีไลฟ์โค้ดเนี่ยคือเป็นชื่อที่แบบเป็นงานอดิเรก
อดิเรกเลยครับ
อ่าแล้วจริงๆคือเป็นอาจารย์สอน
งานหลักคือ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอรังสิตครับ
ภาควิชาอะไรครับ
อยู่ที่นวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีครับ
โอ้ไอทีเลย
ไอทีเลยครับ
ตรงสายเลย
ตรงสายเขียนโค้ดเน้นๆเลยครับ
สอนลูกศิษย์ลูกหาเขียนโค้ดเลย
เขียนจนเบื่อเลยครับ
แล้วอาชีพที่เป็นงานอดิเรกอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็น creator ทำเพจ Facebook ทำ
ใช่
YouTube
จริงๆก็ไม่ใช่อาชีพนะ เป็นแบบอดิเรกเลย
เป็นงานอดิเรกเลย
มีงานมีงานเสริมก็คือจะเป็นเรื่องการเขียนโปรแกรม
อ่า
เป็นฟรีแลนซ์ด้วยครับ
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะครับก็สอนคนนะฮะทำคอนเทนต์สอนคนเขียนโค้ดนะฮะบนบนคอมพิวเตอร์
ฟรีแลนซ์ด้วย ใช่ ใช่ครับ
นะครับโอ้แสดงว่างานที่ทำอยู่เนี่ยก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับ AI อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าถูกเรื่องเลยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ อาร์ ที เอ็กซ์ AI พี ซี Experience Store นะครับซึ่งจะเป็นมุมที่ทาง NVIDIA เนี่ยเขามีอยู่ในร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำหลายที่เลยนะครับใครที่อยากจะมีประสบการณ์ด้าน AI เนี่ยคุณก็มาสัมผัสตรงนี้ได้นะครับว่าคุณจะได้รู้ว่า NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะพอเอาไปรัน AI แล้วเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณหมีไลฟ์โค้ดว่าเราเอา AI มาประยุกต์ใช้ในงานเขียนโค้ดได้อย่างไรบ้างครับ
โอ้โหก็คือมันช่วยได้เยอะมากครับ AI เนี่ย
ช่วยได้เยอะครับ
มันจะมีเหมือนอย่างเช่น ChatGPT นะครับ
อ่าฮะ
อย่างเนี้ยเราใช้ช่วยได้ก็คืออย่างเช่นเรามีสเปคมา
ครับ
มี requirement มาว่าต้องการหน้าเว็บแบบไหนเนี่ย
อ่า
เราก็ใส่ไปใน AI ว่าต้องการหน้าเว็บแบบนี้แสดงข้อมูลนี้ใช้พวกภาษาโปรแกรมแบบนี้ช่วย
ครับ
gen โค้ดออกมาให้เราได้
นี่เผลอๆคนคนนั้นไม่ต้องมีความรู้เรื่องการเขียนโค้ดเลย
ครับ เผลอๆก็ก็ถูกแต่ก็ไม่ทั้งหมดทั้งหมด
ถ้าพร้อมถ้าพร้อมเป็นก็
ถ้าพร้อมเป็น
อาจจะทำได้
อาจจะทำได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมีทักษะอยู่ดีครับ
อ่าต้องมีทักษะนิดหนึ่งเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ตกงานครับเดี๋ยวครูตกงาน
อ๋อทำไมเราถึงต้องใช้ AI เขียนโค้ดขึ้นมาบนเว็บมันมันดีกว่าหรือมันยังไงครับ
ครับ อันดับหนึ่งก็คือมันเร็วกว่าครับ
มันเร็วกว่า
อย่างคนคนหนึ่งเนี่ยจะเขียนหน้าเว็บหนึ่งหน้าเนี่ยอาจจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ความถนัดความ
ครับ ครับ อ่า อุ้ยบางคนเป็นวัน
เป็นวันใช่
อ่าใช่ฮะ
ครับ
ถ้า AI เขียน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เออใช่ครับ
คือใช้คำว่าแป๊บเดียวเลยคือแบบเสกปุ้งมาเลย
แป๊บเดียว ใช่ครับ
โอ้โห สาธิตให้ดูได้ไหมฮะ
ได้ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณหมีไลฟ์โค้ดนะครับสาธิตการเขียนเว็บขึ้นมาหนึ่งหน้าโดยการใช้
ครับ
AI
ได้เลยครับ
อ่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรดีครับ
ใช้หมายถึง AI ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ChatGPT เลยครับ
เอา ChatGPT เลย โฟร์โอ
ครับโฟร์
เลย
โอ ล่าสุดเลยครับครับได้ครับ
ตัวท็อปเลย <laughs> ได้เลยครับ
ก็ผมก็จะเอ่อเริ่มจากเขียน prompt นะครับซึ่งการเขียน
ครับผม
prompt ก็ต้องเขียนให้ชัดเจนว่าจะใช้ภาษาอะไรใช้โปรแกรมอะไรทำ
อ่าเราต้องมีความต้องการในใจก่อน
ใช่ใช่เช่นผมจะใช้เป็นตัว
นะฮะ
Next.js นะครับก็เขียนว่า
อ่าอันนี้สร้างเว็บบน Next.js
อ่าเช่นง่ายๆเลย give code นะครับ
นะครับ
using อ่า Next.js แบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหนี่พิมพ์ลงไปสดๆนี้เลย
อ่าแล้วก็ใช้นะครับใช้พวกเทคโนโลยี App Router ใช้เป็น JavaScript
อ่า
อ่าใช้ Tailwind ซี เอส เอส นะครับ
โอ้
installed นะ
นี่ อันนี้ก็เป็น detail ในเว็บที่ที่ว่าเราจะใช้ข้อมูลจากอะไรบ้าง
เออ แล้ว อ่าแล้วก็ใช้ข้อมูลนะครับ use data from
ฮะ อ่านี่
แล้วก็ผมจะมี เอ พี ไอ ผมเตรียมมาแล้ว
ครับผม
เป็นของผมเองเตรียมมาก็ copy เหมือน spec เอ พี ไอ ครับว่า
อ่า
data เนี่ยจะดึงจากที่ไหนมาอ่า
อ๋อ ไปดึงข้อมูลเว็บจากที่ไหนมา
จากที่ไหนมาแล้วก็ data มี
ใช่ไหมฮะ
field มีตัวแปรอะไรบ้างที่จะมาแสดงเช่น
อ่า
ชื่อแหล่งท่องเที่ยว
ฮะ
นะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
สมมติสมมตินะอันนี้ยกตัวอย่าง
อ่าสมมุตินะ
ยกตัวอย่างอ่า
ยกตัวอย่างนะครับ
นะฮะ
แล้วก็กดนะครับกดส่ง
gen เลย
gen เลยเดี๋ยวมันจะ gen โค้ดมาให้
ครับ เออโอ้โห
นะครับ
มาแล้วครับเพิ่ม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 โอ้โห
มาแล้วปึ๊บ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 
ไหลมาแบบหลั่งไหลมาเลย ซึ่งขั้นตอนนี้การไหลอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนเขียนเนี่ย มันก็ไม่เร็วขนาดนี้ถูกไหมฮะ
ไม่เร็วขนาดนี้ครับ ไม่เคยเร็วขนาดนี้นี่เร็วมาก
<laughs> คือเราไม่สามารถทำอะไรขนาดนี้ได้
ใช่เราก็ทำการ copy
เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วครับ
อุ้ย นี่ได้โค้ดเว็บมาแล้วหนึ่งหน้าครับคุณผู้ชม
หนึ่งหน้าครับ
เนี่ยยืนคุยกันอยู่ตรงนี้ประมาณสิบวินาทีเสร็จแล้ว
อ่า ก็มาแปะทับของเก่า
นี่ครับ พอเราวางโค้ดเข้าไปที่เขียนมาได้นะครับ ออกมาเป็นหน้าเว็บแบบนี้เลย
เรียบร้อย
โอ้โห นี่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
ใช่ครับสั้นมากนี่ครับ
เรียบร้อยแล้ว โอ้โหโอ้โหง่ายมากนี่เราได้เว็บหน้าเว็บสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่คือฐานข้อมูลที่เราเตรียมมาไว้
ใช่เตรียมไว้ครับ
ใช่ไหมฮะนี่เรา responsive ด้วยนะฮะ ปรับแต่งแต่งได้อย่างดี โอ้โห เร็วมากๆ
ใช่ครับ
แบบนี้เนี่ย ถ้าใช้คนทำเนี่ย ผมว่าสักประมาณหนึ่งวันได้ไหมฮะ
หนึ่งวันอาจจะสักประมาณคือแล้วแต่ความทักษะเนาะ
อ่าแล้วแต่ทักษะคน
ถ้าเกิดมือใหม่อาจจะทั้งทั้งวันก็ได้แต่ถ้าเกิดเก่งๆหน่อยก็อาจจะสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า โอ้โห
ครับ
นะฮะ อืม แล้วนอกจากความเร็วที่ได้
ครับ
อ่า AI มันยังช่วยเราได้อีกครับในงานนี้
ใช่ครับหลักๆเลยก็คือเวลาเขียนโค้ดต้องเจออะไรครับ
ฮะ
เจอ bug
เจอบั๊ก
เจอปัญหา
เจอข้อผิดพลาด
ใช่ครับ
อ่านะฮะ
ทีเนี้ยอย่างเช่นผมอาจจะตัวตัวอย่างนะผมแอบเอานี้ออกไป
ฮะ อ่ะ สมมุติเราเราโค้ดเราไม่สมบูรณ์เราทำให้โค้ดเราไม่สมบูรณ์นิดนึง
ไม่สมบูรณ์ ใช่
แล้วเราใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย
จะขึ้นมาว่าเนี่ย error แล้ว
อ่า error ละ
เออ เราก็คือแค่ก๊อปโค้ดไปเลยครับ
นะฮะ ก๊อปทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยแล้วก็เอาไปใส่ใน ChatGPT
อ่าไปใส่ใน
อ่า
จี พี ทีโฟร์โออีกทีหนึ่ง
ใส่แบบไม่ต้องบอกอะไรเลยว่ามีอะไรก็
ฮะ แค่วางลงไป prompt ลงไปแล้ว
วางเลย
enter เลย
โอเค มันบอกแล้วครับนี่ว่ามีข้อผิดพลาดตรงนี้
โอ้ อ๋อ
นี่ครับ
โอ้โห คือถ้าเป็นเราหาเองเนี่ย เราอาจจะต้องนั่งไล่หาทีละบรรทัด
ใช่
ซึ่งมันอาจจะยากมากกว่าจะเจอใช้เวลานานมาก
ใช่ครับเขาบอกเลยว่าตรงนี้ตัวแปรนี้มันตกไป
อ่า
อ่าก็เราก็ก๊อปโค้ดใหม่เข้าไปแทน
นี่
นะครับ
เขาทำของใหม่ให้เลยเสร็จสรรพ
ใช่แล้วก็จะได้กลับมา
วางมาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ได้หน้าเว็บที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย นี่คือประโยชน์ของ AI และ AI ยังมีประโยชน์ด้านไหนอีกครับ ในเรื่องของการทำโค้ดต่างๆเนี่ย
ครับ อย่างเช่นเรื่องของ refactor ครับ
refactor refactor แปลว่าอะไรครับ
ครับ ก็คือเป็นการจัดระเบียบโค้ดให้เป็นระเบียบขึ้นทำงานเร็วขึ้นดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ครับ
สมัยก่อนเนาะ
เออ
ถ้าเราเขียนโค้ดด้วยมือ ผมเคยมีเพื่อนที่เป็น Programmer เนี่ย
ครับ
บางทีเขาเขียนโค้ดด้วยมือมาเขียนไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องมานั่ง optimize โค้ดเขาเองอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่ามันบางทีมันจะมีจังหวะบรรทัดที่มันฟุ่มเฟือยอยู่
ใช่ใช่
อ่าอันนี้มันเหมือนแบบว่าทำให้มันแบบ
ให้มัน optimize สั้นลงใช่
กระชับลง อ่า
หรือว่าเรื่องของการที่ใช้ loop การ for loop ที่มันทำซ้ำๆและเยอะๆเนี่ยบางทีเราทำแบบไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
อ๋อ โอ้โห มันกินพลังงานเซิร์ฟเวอร์
ใช่ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตัดให้
อืม อ่า
ครับ อืม
เราก็โยนเข้าไป
โยนโค้ดเข้าไป
แล้วพิมพ์คำว่า refactor ให้มันจัดการให้เลย
ได้เลยใช่
โอ้โห ได้อย่างรวดเร็วเลย
รวดเร็วครับ
โอ้โห นี่ถือว่ามีประโยชน์มาก ๆ นะครับกับการทำ
ครับ
AI แล้วนอกจากนี้ยังมีส่วนไหนที่ทำงานด้าน AI แล้วมีใช้ NVIDIA ด้วยไหมครับ
อ๋อมีครับ ก็คือเรื่องของการพัฒนา
อ่า
AI นี่แหละครับ
อ่า
ครับ
Training AI ขึ้นมาเองเลย
อ่าการสร้างหรือการเทรน AI ขึ้นมาเองใช่
อ๋อส่วนใหญ่คุณหมีก็มีการเทรน AI ด้วยในตัวอยู่แล้วในงาน
มีครับมีแล้วมีสอนในคลิปด้วยครับ
โอ้เหรอครับ
ครับ
ยกตัวอย่างหน่อยครับว่า NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยเขาช่วยเวลาเราจะเทรน AI เนี่ยเขาช่วยเราได้ยังไง
ครับ ครับ ก็คือ
ครับ
อย่างเช่น ตอนนี้ผมจะใช้เป็นตัวที่ชื่อว่า YOLO นะครับ
YOLO ฮะ
เป็นตัว framework ในการสร้าง AI ซึ่งตัวนี้มันสามารถ
อ๋อครับผม
train
ฮะ
train เพื่อจะทำ AI ตรวจจับวัตถุในภาพได้นะครับแต่ว่าการที่จะ
อืม นะฮะ
train เนี่ยต้องเตรียมภาพก่อน ซึ่งผมเตรียมมาแล้ว
อ่า
ผมเตรียมมาแล้วนะครับ
ฮะ อันนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นน้องหมาครับ
อ๋อ น้องหมา ภาพน้องหมา เราต้องการจะให้
ครับ
AI มันตรวจสอบภาพน้องหมา
อ่าตรวจจับ
โดยที่อยากให้มันบอกอะไรเราได้ครับ
พันธุ์ บอกเป็นสายพันธุ์น้องหมาครับ
อ๋อ คือดูรูปหมาแล้วรู้เลย
ใช่ใช่
ว่า น้องหมาตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไร
ใช่ใช่
อ่า จริงๆ เวลาจะเทรนเนี่ย เราต้องใช้รูปแบบเป็นแสนๆล้านๆเลย
เยอะ ใช่ต้องเยอะครับ
แต่วันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
ตัวอย่างมีแค่สิบกว่ารูป
<laughs> เอารูปมาคร่าวๆฮะ
สิบกว่ารูปแล้วก็จะเป็นพันธุ์น้องหมาอยู่สามพันครับมี
อ๋อ
French Bulldog มี Alsatian แล้วก็มี
โอ้โห
Golden Retriever
อ่านะฮะใส่เข้าไป
สามพันเตรียมมา จริงๆมีแค่สิบห้ารูปแต่ว่าเราปรับแบบเพิ่มเพิ่มการแบบเอียงภาพให้มันเยอะขึ้น การ crop ภาพเอียงภาพให้มันเยอะขึ้นเรียกว่า
อ๋อ เพิ่มจำนวนตัวอย่าง
ใช่เพิ่ม sampling ก็เป็น
นะฮะ
augmentation ครับการเพิ่ม
อ่า
sampling
ดีครับดีครับ
อ่ะทีนี้ครับผมก็จะ train นะทีนี้
ฮะ แล้วก็กลับมาที่ YOLO
กลับมาที่ YOLO เป็น Python ครับเป็น
ครับ
Python
อ๋อ เป็น Python อ่า
อ่าซึ่งเราใช้ YOLO เป็นตัว framework ในการสร้างตัว AI นะครับก็นี่คือโค้ดนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยเราสามารถระบุได้ว่าจะให้เขา
ครับผม ครับ
train โดยการใช้ CPU หรือ GPU
อ๋อมันเลือกได้สองอย่าง
ครับ เลือกได้สอง option
ครับผม
อ่าก็
ฮะ
ผมจะ train ด้วยอะไรก่อนดี เอาเป็น
เอาเอา CPU ก่อน
CPU ก่อนนะ
อ่า
โอเค
เอา CPU ก่อน
แต่มันจะไม่มันจะนานนะ
มันจะนานใช่ไหม
นะ อ่ะลองดูครับลองดู
ไม่ไม่เราลองไปแล้วเราถ้ามันนานเรากด stop ได้ใช่ไหมอ่านะฮะ
ได้ได้ครับ
เราลองเราลองดูครับ
อ่ะ โอเค ผมก็จะเปลี่ยนตรงพารามิเตอร์ตรงนี้เป็น
ครับ
CPU
อ๋อ เปลี่ยน device เป็น CPU แทน
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ train
อ่า อันนี้ในกรณีที่คุณไม่มี NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์
ใช่
นะ คุณก็ต้องใช้ CPU ในการเทรน
ครับ
ซึ่งมันจะใช้พลังงานของ processor ล้วนๆเลย ออกมาเป็นไงครับ
ซึ่งผมจะ train ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้ง ก็คือนำรูปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ย train หนึ่งร้อย
ฮะ
ครั้ง
อ่าเป็นจำนวนครั้งในการเทรน
เออแต่ละ ใช่ ก็คูณไป
นะฮะ
ถ้าเกิดมีร้อยรูปก็ร้อยคูณร้อย
ฮะ ในแต่ละครั้งนี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่ฮะ กว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นี้นะฮะ สังเกตนะฮะเนี่ยตึ๊ก
ยังไม่เสร็จเลย
ตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊ก
เออ
เดี๋ยวผมจับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แป ด เก้า สิบ สิบเอ็ดอุ้ยสิบกว่าวินะ
ครับยังไม่เสร็จเลยครับยังมียังมีต่อ
หนึ่ง <laughs> ยังไม่เสร็จด้วยสิบกว่าวิต่อหนึ่งรอบของการ
ครับ
train
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราสั่งทำเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง เพื่อความแม่นยำของ เอไอ
ใช่
มันจะยิ่งใช้เวลานานมาก
ถูกต้องครับ
stop เลยครับ
stop โอเค
stop เลยครับ
คือแต่ละครั้งเนี่ย
อ่า
AI มันจะพยายามปรับปรุงให้มันฉลาดขึ้น
อ่า
เออก็พยายามตรวจพยายามที่จะเหมือนกับให้เก่งขึ้นนะครับทุกครั้งใช่
ให้เก่งขึ้น ให้แม่นยำให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
ให้มันยำมากขึ้นใช่
อ่าฮะ ทีนี้
ทีนี้
เราจะเปลี่ยนเป็น จีพี
จีพี
ยู
ยู อ่า
ซึ่งก็คือ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นเอง
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยพอเอามาเทรน AI เนี่ยนะฮะ จะเร็วขึ้นแค่ไหน
อ่าเดี๋ยวผมก็รันเลยนะครับ
run เลยครับ นี่เคาะเลยครับคุณผู้ชมจ้องเลยครับ นี่ฮะมาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหสองสองรอบแรกนับไม่ทัน
ยัง นี่นี่ครับนี่ครับนี่
อุ้ยมาแล้วหนึ่งหนึ่งอุ้ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยหนึ่งนับวิไม่ทันเลยหนึ่งสองสามไปแล้วหนึ่งสองสามโอ้โหคุณผู้ชมสามวิเท่านั้นครับต่อหนึ่งรอบการ train
ครับ
นะฮะเรียกว่าเร็วกว่าการใช้ ซี พี ยู ในเครื่องเนี่ยนะฮะเร็วกว่าประมาณ ห้าถึงสิบ เท่าเลยนะ
อ่าครับ
เร็วมากๆโอ้โหเร็วมากนี่แป๊บเดียวถ้าร้อยรอบของการ train เนี่ยผมว่าใช้เวลาไม่กี่นาทีเสร็จละ
ใช่ใช่
ยืนรอแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเราก็จะได้ตัว AI ที่สามารถอ่านภาพ
เออ
แล้วก็บอกได้ว่าน้องหมาตัวนั้นพันธุ์อะไร
ใช่ถูกต้อง
โอ้โห
ครับ
นี่เป็นไงฮะเห็นเห็นเลยนี่โชว์ให้ดูกันเห็นเห็น
ตอนนี้เห็นเลย
แบบจะๆเลยนะครับว่าถ้าคุณมี
ครับ
NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับแล้วคุณเอาไปทำงานด้าน AI คุณจะได้ความเร็วและความสะดวกรวดเร็วและประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นแค่ไหนหลังจากที่เราเทรน AI เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าตอนนี้ AI ของคุณหมีนะครับสามารถดูรูปน้องหมาแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าน้องหมาตัวนี้พันธุ์อะไรนี่อย่างตัวนี้เป็น
ครับ
French Bulldog นะครับนี่ตัวนี้เป็น Alsatian เอ๊ะมันอาจจะยังไม่ค่อยถูกต้องใช่ไหมฮะ <laughs> ตัวนี้เป็น Golden จริงๆคือเป็นลาบราดอร์
ครับ
นะฮะแต่ว่าเนื่องจากอันนี้คือการยกตัวอย่างเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาในรายการมากนะครับแล้วเราก็มีจำนวนรูปน้อยนะครับเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นสั้นๆว่าถ้าคุณใช้
ใช่ ครับ ครับ
NVIDIA GPU เนี่ยการเทรน AI ของคุณเนี่ยมันจะเสร็จรวดเร็วนะฮะงานแบบจะเสร็จเร็วขึ้นห้าเท่าสิบเท่าเลย
ครับ
นะฮะแล้วคุณก็สามารถเอาไปขยายงานใช้งานจริงๆได้เอ๊ะอย่างนี้อีกหน่อยเราก็ไม่ต้องไปเรียน coding แล้วดิฮะอาชีพอาจารย์ของคุณหมีจะ
อย่า อย่าพึ่งครับเดี๋ยวตกงานครับ
อย่าเพิ่ง
ยังเรียนอยู่ครับเพราะพื้นฐานสำคัญครับกว่าจะทำพวกนี้ได้ต้องมีพื้นฐานก่อน
อ๋อ อ๋อต้องมีพื้นฐานอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กๆน้องๆหลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ยอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเรียนแล้วสิไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องไปเรียนฮะอาชีพอาจารย์ของคุณหมียังอยู่
ครับ ยังเรียนอยู่ครับ
นะฮะยังต้องไปศึกษากับอาจารย์หมีก่อนแล้วก็ค่อยมาฝึกฝนแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยเราสามารถใช้ AI นะฮะแล้วเราก็ใช้ NVIDIA GPU มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรานี่นะฮะวันนี้คือหนึ่งตัวอย่างนะครับของแขกรับเชิญของเราใน อี พี ที่สองนะครับขอบคุณคุณหมีมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ติดตามนะครับหมีไลฟ์โค้ดนะครับทั้ง
ครับ
YouTube ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ถ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็มาสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้เลย
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับผมอีกรอบหนึ่ง
นะฮะโอ้โห นี่ฮะเราได้เห็นแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยครับอยากมีประสบการณ์อยากรู้ว่า NVIDIA GPU ทำอะไรได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ AI นะครับ คุณสามารถแวะมาได้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายกันที่ร้าน เจ บี นะครับ สาขาเซียรังสิตนะครับ อยู่ที่ชั้น G นี่เอง ที่นี่ก็จะมี อาร์ ที เอ็กซ์ AI พี ซี Experience Store อยู่ตรงมุมนี้นะครับ ให้คุณมาสัมผัสว่า NVIDIA GPU เนี่ยสามารถช่วยงานด้าน AI หรือว่าช่วยงานสมัยใหม่ของคุณเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน และช่วงท้ายของทุก อี พี เราจะมีคำถามเพื่อให้ร่วมสนุกชิงรางวัลกันด้วยนะครับ เราก็จะมีคำถามครับในวันนี้ถามว่าคุณสามารถใช้ NVIDIA GPU ไปช่วยงานด้าน AI ของคุณในเรื่องอะไรบ้าง ใต้คลิปของเราเนี่ยนะฮะจะมีลิงก์ของ Google Form อยู่ คลิกลิงก์นี้เข้าไปแล้วไปกรอกคำตอบของคุณ เราจะหาคำตอบที่ดีที่สุดแล้วมอบของรางวัลให้นะครับ ของรางวัลนะครับจะเป็น Smart Watch นะครับ Amazfit รุ่น จี ที อาร์ Mini มูลค่า สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน สอง รางวัล แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในต้นคลิปของ อี พี หน้าใน อี พี ที่ สาม นะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์หมีไลฟ์โค้ดและผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ